สวัสดีวันพฤหัสครับ
วงการนางงามสุดปัง รวมผลงานปีทองสายสะพายไทยแลนด์ ขวัญอุสามณีรีวิวชีวิตปี 2023 ส่องข่าวใหญ่บันเทิงโลกตลอดปี 2023 ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
แนะนำตัวสิน้อง
<laughs> ยังไงเหมือนใครเหรอทำไมวันเนี้ย
สวัสดีค่ะ MCGM 48 ค่ะ
เราพอจะอยู่เกิร์ลกรุ๊ปได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แต่อายุมันไม่ได้ไงพี่อู๋
เฮ้ย ไม่เป็นไร เราใช้หน้าตาแล้วก็ชุดเราช่วย
แต่จริงๆเลข3กำลังดีนะคุณผู้ชมบางคนบอกว่าเฮ้ยพอเข้าสู่เลข3มันจะอีก feel นึงแต่ไม่นะก็รู้สึกเหมือนเดิม
อันนี้คือเรากำลังพูดถึงตัวเองถูกไหมแต่ว่าเราต้องพูดถึงข่าวแล้วล่ะน้องเอม
ใช่ โอเคมาเลย
เพราะว่าปีนี้เนี่ยคึกคักจริงๆสำหรับแฟนๆเวทีขาอ่อนหรือว่าวงการนางงามบ้านเรานะครับ เพราะว่าโหนางงามบ้านเรานี่เรียกว่าไปเฉิดฉายบนเวทีโลก
สวยปัง
แล้วก็เข้ารอบลึกกันบ้าง หรือไม่ก็คว้ารางวัลกลับมา คว้ามงกลับมาให้กับแฟนๆชาวไทยนะครับ วันนี้สรุปกันหน่อยแล้วกันสำหรับสกู๊ปปีทองสายสะพายไทยแลนด์ปูนปูนมีใครกันบ้างไปชมกัน
เริ่มที่เฟิร์สหวังหรือภัทราพรหวังมิสซูปราอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์ 2023 ที่บินลัดฟ้าไปประกวดมิสซูปราเนชั่นแนล 2023 ที่ประเทศโปแลนด์ สามารถผ่านเข้าสู่รอบ top 24 และพาชุดณหน้าทองคว้ารางวัล Best International Costume ส่วนเวทีประกวด Miss International 2023 ทำเอาแฟนนางงามนั่งไม่ติด เมื่อตัวแทนสาวไทยโบสุภาพรฤทธิพฤกษ์ Miss Thailand International 2023 ไปชิงมงกุฎที่ประเทศญี่ปุ่น ความสวยของเธอเป็นที่ประจักษ์ทำให้ได้ยืนเป็น 7 คนสุดท้าย อวดความสวยให้ชาวโลกได้เห็น มาที่ฟากฝั่งเวทีมิสแกรนด์สาวงามที่ได้ใจแฟนนางงามไปเต็มๆ อย่างอุ้มทวีพรพริ้งจำรัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ก็ทำได้เต็มความสามารถดีที่สุดด้วยการผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 คว้ารองอันดับ 5 ไปครองได้สำเร็จ ขณะที่เทียทวีพานิชพันธ์รองอันดับ 1 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ก็ได้พาสายสะพายไทยแลนด์ไปร่วมประกวดมิสทัวริซึมอินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ที่ประเทศมาเลเซีย กวาดคะแนนจากคณะกรรมการคว้ามงไปแบบไม่ค้านสายตา แถมสร้างประวัติศาสตร์ให้ไทยแลนด์คว้ามงกุฎ 2 ปีซ้อนจากมาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อม ส่งมอบมงต่อให้สาวเทีย รวมไปถึงพิมจิพิมจิรารองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2023 ก็ถูกส่งออกไปประกวด The Miss Globe 2023 ที่ประเทศแอลเบเนีย แม้จะทำได้เพียงผ่านเข้ารอบ 15 คนสุดท้าย แต่ก็ถือว่าชนะใจตัวเองทำให้คนไทยได้ภาคภูมิใจในตัวเธอเช่นกัน ส่วนนางงามเวที Miss Universe Thailand 2023 ถือเป็นปีทองของบ้าน TPN ซึ่งตัวแทนสาวงามสร้างชื่อเสียงให้ไทยแลนด์ และเป็นที่จดจำหลากหลายเวที มินวรลันพุทธกลาง รองอันดับ 3 Miss Universe Thailand 2023 ที่ผลงานโดดเด่นไม่น้อย หลังบินลัดฟ้าไปประกวด Miss Planet International 2023 ที่ประเทศกัมพูชา และสร้างตำนานบทใหม่ให้ไทยแลนด์คว้ามงกุฎมงแรกให้บ้านเราได้สำเร็จบนเวทีนี้ มาที่นลิน ฉัตรนลิน รองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2023 ซึ่งพกพาความมั่นใจไปประกวด Miss Intercontinental 2023 ที่ประเทศอียิปต์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทุกรอบมีแต่เสียงชื่นชมว่านลินทำได้ดีไม่บกพร่อง นับว่าเป็นครั้งที่ 2 ที่ประเทศไทยได้ครองตำแหน่งนี้ ที่สุดก็คือแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand 2023 นางงามขวัญใจชาวไทยที่ไปสร้างชื่อบนเวทีจักรวาล คว้ารองอันดับ1 Miss Universe 2023 มาครองได้สำเร็จ และถือเป็นนางงามไทยคนแรกในรอบ 35 ปี ที่เข้ารอบลึกไปถึงรอบจับมือจนคว้าตำแหน่งนี้มาครอง ผลงานของเธอเป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกทำให้ผู้ใหญ่ในบ้านเราเตรียมจะดึงเธอไปช่วยผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่แอนได้ชนะรองอันดับหนึ่งมันมากกว่าแค่มงกุฎแล้วก็สายสะพายมันเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีที่เราเลือกที่จะส่งพลังแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
โอ้สวย
สวยปังทุกคนเลยอ่ะ
<laughs> อืม
เรารู้สึกแบบภาคภูมิใจเสมือนไปประกวดเอง
ครับแล้วก็รู้สึกยินดีเหมือนเธอเป็นญาติพี่น้องของเรา
นะคะ จริง feel เดียวกับน้องลิซ่านะเห็นแล้วภูมิใจนะคะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าความปังของนางงามปีหน้าจะเป็นยังไง
ใช่ไหม ครับ ถูกต้อง
อ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งคนนี้ก็ต้องร้องว่าโอ้โหเหมือนกันสำหรับคุณขวัญอุสามณีคุณผู้ชมเรื่องราวชีวิตของเธอเธอบอกว่าปีนี้มันแบบสุดมากเหมือนกันนะ
รีวิวชีวิตใช่ไหม
รีวิวชีวิตกันซะหน่อยค่ะเธอบอกว่ามันสุดๆเหมือนกับเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
เออ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีมากๆนะคะสำหรับคุณขวัญเพราะว่าโตไปอีกขั้นหนึ่งได้ทำธุรกิจที่อยากทำได้ดูแลคนรอบข้างที่รักมากๆอย่างเต็มที่ค่ะที่สำคัญได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห มันมากชีวิตไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนวันหนึ่งฮะอะไรนะฮะอ๋อค่ะคือชีวิตแบบว่าเหมือนแบบ roller coaster อย่างเงี้ย วูบอย่างงี้ตลอดวันหนึ่งที่เราต้องเป็นที่พึ่งให้น้องเป็นที่พึ่งให้เพื่อนแล้วก็เป็นวันที่แบบ ต้องแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างต้องดูแลที่บ้านดูแลเรื่องสัตว์ดูแลเรื่องต้นไม้ดูแลคุณแม่ดูแลพนักงานคือตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนบางทีความสุขของเรานะไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่กับต้นไม้ คือไม่อยากหยิบโทรศัพท์เลยอ่ะ ใช่ จริงๆคืออยู่กับต้นไม้เพราะเรารู้สึกอะไรรู้ไหมเรารู้สึกว่าต้นไม้เป็นสิ่งแรกๆเลยที่เขาซื่อสัตย์กับเราวันไหนวันใดวันหนึ่งเราทอดทิ้งเขาเราไม่ดูแลเขาเขาก็จะทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยเธอดูแลฉันหน่อยสิฉันต้องการแบบโดนเอาใจนะโดยที่เมื่อก่อนไม่คิดนะว่าเราจะวันหนึ่งเราจะมีความสุขแบบนี้ทุกวันตอนเด็กคือจะออกไปไหนดีนะอะไรเงี้ยทุกวันนี้คือแบบว่าเฮ้ยอยากกลับบ้านไปอยู่กับโมนา ตอนเช้ามาจะซื้อปุ๋ยอะไรให้ต้นไม้ดีนะจะดูแลเขาจะ ดื่มอะไรดีที่แบบเราจะนั่งมี timing อยู่กับเขาต้นไม้ดูแลสวนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า
ว่า
ต้นไม้ไม่ทรยศเรา
จริงไงเราก็ต้องดูแลเขาไงวันไหนที่เราไม่ดูแลเขาเขาก็เหี่ยวไง
ถูกก็เหมือนความรักหรือเปล่า ต้องดูแลรดน้ำเอาใจใส่
แหมมันมาเรื่องความรักได้วะ
อ้าว
จากเรื่องต้นไม้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกันก็คือเรื่องของความดูแลเอาใจใส่
ใช
นะฮะแต่ขวัญ่เองก็บอกว่าชีวิตเหมือน roller coaster ก็คือเหมือนแบบช่วงนี้มีอะไรให้ตื่นเต้นบ่อยๆแต่คนนี้ตื่นเต้นทุกงวดแล้วก็เดือนละ2รอบแน่นอน
ทุกงวดเนี่ยรู้เลยพูดถึงเรื่องอะไร
แต่จริงๆผมว่าเขาไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอย่างพี่ฮายอาภาพรเนี่ยนะฮะจะหลับตาหยิบเลขไหนมามันก็ถูกอ่ะคือเรียกว่าออกตามที่เธอซื้อ คือ จนหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่คือเจ้าแม่จริงๆนะครับเขาบอกว่าไม่เคยพร่องจริงทำแล้วทำอยู่ทำต่อสำหรับเรื่องของการเสี่ยงโชค
ค่ะ
ไม่เคยพักนะครับคนนี้ดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์ไม่หยุดเลยสำหรับพี่ฮายอาภาพรนะฮะเขาบอกว่าถูกรางวัลแทบทุกงวดแล้วก็มักจะแจกเลขเด็ดให้กับแฟนๆบางคนกลัวเลขเคลื่อนนะแต่พี่ฮายไม่กลัว
แจกไปก่อน
แจกไปก่อนแล้วตัวเองถูกด้วยไงไม่ใช่อะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราได้ยินมาก็คือคนแจกจะไม่ถูก
เพราะว่าพอบอกเลขไปมันจะเคลื่อนไปเลขอื่น
นะครับคือตอนนี้คนก็ยกให้เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยไปแล้วนะครับเพราะว่าเลขที่ให้มาแม่นมากพี่ฮายก็รีบออกตัวบอกว่ายังไม่ถึงขั้นเจ้าแม่เล่าอย่างขำขันนะฮะตอนนี้เวลาใครเจอหน้าเนี่ยไม่ถามถึงผลงานเธอแล้วไม่ถามว่าเพลงจะออกเมื่อไหร่ละครเรื่องล่าสุดเป็นยังไงแต่ถามว่าพี่ฮาย
มายัง
งวดเนี้ย ตัวไหนดี <laughs> อ่ะฟังเสียงพี่ฮายครับ
โอ้โหสาธุอย่าไม่ถึงเจ้าแม่ไม่ถึงเจ้าแม่อาจจะเป็นเพราะว่าเทวดารักดูว่าทุกวันที่15ทุกคนจะถามว่าจุดไหมเลขอะไรไลฟ์สดไม่ได้เลยในต่อเนี่ยไลฟ์สดว่าพี่การเลขมาหรือยัง แล้วก็แปลกมากพอใกล้วันออกนะหนูมันจะมีเลขที่ชอบมันจะมีความรู้สึกแล้วก็พูดออกมาแล้วก็มันก็ตรงเจอหน้าไม่ถามเลยว่าผลงานมีอะไรบ้างตอนเนี้ยพี่เล่นละครไหมคะหนังเมื่อไหร่จะออกคะหรือว่าเพลงมีบ้างไหมฮะพี่งวดนี้เลขอะไรโอ๊ย
นอกจากเรื่องของงวดแล้วนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนยังขออัปเดตก็คือผลงานเพลงยังทำอยู่ไหมพี่ไฮบอกตรงนี้เลยค่ะว่ายังทำอยู่แล้วก็คงคอนเซปต์เดิมก็คือสนุกสนานค่ะพร้อมเผยถึงธุรกิจใหม่คุณผู้ชมกับการทุ่มเงินลงทุนหลักล้านนะ นี่ในการเปิดคณะรำวงย้อนยุคในชื่อ
เฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยว
อาภาพรย้อนยุค
ใช้เงินหลักล้านเองเหรอกับการเปิดคณะรำวง
ใช่
น่าสนใจ
กระแสตอบรับดีมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากไว้ตรงนี้เลย เจ้าภาพท่านไหนสนใจสามารถติดต่อรายละเอียดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานกินเลี้ยง งานวัด entertain ถึงทุกงานนะคะ จุดเริ่มต้นพี่ไฮเล่าว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองค่ะ แต่ทำเพื่อให้ลูกน้องเนี่ยมีรายได้เพิ่มอ่ะใครที่สนใจฟังพี่ไฮดูค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพพอบอกว่าเราทำรำวงย้อนยุคปั๊บเจ้าภาพติดต่อมาเยอะมากเลยเมื่อก่อนนี้เป็นโชว์ทีนี้ ด้วยงานบุญนั่นแหละไปงานบุญงานกฐินงานบวชงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเห็น เวทีรำวงแล้วก็ชาวบ้านอ่ะขึ้นมามีอยากมีส่วนร่วมมากเฮ้ยทำไมรำวงสนุกอย่างนี้แล้วเพลงเราเอามาทำเป็นดนตรีรำวงได้หมดเลยจริงๆอะทำด้วยความเด็กๆมันอยู่กับเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากทำแล้วช่วยเด็กๆมากกว่าตัวพี่ไฮเองอะพี่ไฮอยู่ได้แบบสบายๆเลยงานทุกวันก็ไม่ได้หยุดไปแล้วแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่เจ้าภาพให้การตอบรับดีมากๆขอบคุณมากๆเลยเราก็เลยต้องทำเต็มที่แล้วการทำรำวงครั้งนี้ลงทุนไป1 ล้านกว่าบาท
จริงๆผมเข้าใจว่ามันจะใช้เยอะกว่านั้นนะกับคณะรำวงย้อนยุคพี่ไฮบอก1
ก็ปรบมือ ค่ะ
ล้านกว่าบาทเองอะ
ใช่ ก็รอติดตามธุรกิจใหม่นี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจงานอะไรก็ไปเลยโทร
ครับ เจ้าภาพจงเจริญ
ใช่
ไปดูกันต่อนะฮะสำหรับหนุ่มหน้าใสคนนี้คุณลีฐานัทเขาบอกว่ามีทุกวันนี้ได้ดีเพราะว่ามีแฟนที่คอย support
โอ้
คือนอกจากเป็นดาราเป็นนักแสดงแล้วใช่ไหมเขายังมีธุรกิจด้วยนะครับ คนนี้
ใช่
หล่อจริงนะออร่านี่พวยพุ่งแต่ว่าน้องมะปรางก็น่ารักไม่แพ้กัน
ก็สวยมากเหมือนกัน
ต้องแวะแซวน้องหน่อยนะครับเขาบอกว่ามีธุรกิจเสื้อยืดเล็กๆนะครับที่ตอนนี้เดินหน้าไปได้สวยมากหลังเปิดขายมาประมาณสัก1ปีคุณลีบอกว่าตั้งใจมากเพราะว่าลุยเองแทบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกผ้าช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยขนส่งให้กับลูกค้าด้วยนะครับแต่ที่ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยชื่นใจมากกว่ายอดขายก็คือคำชมจากลูกค้านะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดขายมาเนี่ยนะยังไม่เคยโดนติในด้านลบเลยแล้วก็หยอดหวานไปด้วยบอกถ้าซื้อไปใส่คู่กับแฟนจะน่ารักขึ้นถึง 300% คือเขาเองได้ทดสอบมาแล้วไงคุณลีเขาบอกว่าแฟนสาวเนี่ยนะก็ถือว่าเป็น backup ที่ดีด้วยนะครับคอยปรึกษาคอย support ช่วยเหลือในทุกเรื่องเลยคุณลีก็บอกว่าเขาเก่งมากนะที่เหมือนแบบก็ต้องยกความดีความชอบในเรื่องนี้ให้กับแฟนที่ทำให้มีวันนี้ด้วย
ต้องบอกว่ามันคือธุรกิจเล็กๆที่ผมอยากทำที่ผมรู้สึกว่า เสื้อยืดเนี่ยผมค่อนข้างใส่บ่อยแล้วผมก็มีลายเฉพาะของผมที่ผมรู้สึกชอบก็ถ้าเติบโตได้ก็อยากให้เติบโตไปเรื่อยๆครับจริงๆยอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ได้ลดลงเลยตั้งแต่แรกครับผมขายแล้วผมก็พยายามไม่ออกหน้าเยอะรู้สึกว่าผมอยากให้คนที่มาซื้อเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ติดตามผลงานของเราแต่อยากให้เป็นคนที่ ไถอินเทอร์เน็ตเจอแล้วก็ซื้อด้วยแล้วก็มีคนที่ซื้อมาแล้วก็ซื้อไปให้แฟนด้วยไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนก็น่ารักหมดแหละใส่คู่กับแฟนนะ ให้โลกเป็นสีชมพูซะคือจริงๆแล้วผมปรึกษาแทบทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกลายใหม่ดีไหมพร้อมยังควรทำลายใหม่ดีไหมหรือว่า ขนส่งมีปัญหาหรือเปล่าทำไมลูกค้ายังไม่ได้อย่างเงี้ยเราควรจะต้องแก้ไขปัญหายังไงผมยอมรับว่าเขาค่อนข้างเก่งกว่าผมนะในเรื่องพวกนี้ผมทำงานอยู่เบื้องหน้าซะเยอะบางที อะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้ เราก็ต้องพึ่งมือคนอื่นนะ
ก็เป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักในปีนี้ไปด้วยละกันนะคะสำหรับคุณลีนั่นเองช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาตามข่าวบันเทิงต่างประเทศต่อค่ะ
ครับ อยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 นะฮะกับรายการ Pop News Daily นะครับสิ้นปีแบบนี้อีก 3 วันเข้าสู่ปีใหม่แล้วเรามาดูข่าวบันเทิงต่างประเทศที่เป็นข่าวใหญ่สรุปมา 10 ข่าวที่แบบ top 10 เลย
ค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกนะฮะสำหรับคุณเจมี่ฟ็อกซ์นะฮะกับอาการป่วยของเขานะครับแหมลิ้นผมก็เริ่มพันๆเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นอาการแทรกซ้อนทางการแพทย์คือตอนแรกอ่านแล้วก็แบบกำกวมแบบ มันเป็นอาการที่แบบฟังดูแล้วงงๆมันไม่มีชื่อโรคเฉพาะอย่างเงี้ยเหรอเขาใช้คำว่าอาการแทรกซ้อนทางการแพทย์อะ
คือเขาอาจจะไม่ได้บอกเราเป็น detail
โอ้
บางทีแบบว่าแบบฝรั่งเขาอาจจะแบบอยากให้เรื่องมันเป็น privacy ส่วนหนึ่งก็เลยบอกได้แค่นี้อะไรอย่างนี้
ถูกต้อง สำหรับคุณเจมี่ฟ็อกซ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของรางวัลออสการ์แล้วก็ฝากผลงานไว้หลายเรื่องมากๆนะฮะเห็นหน้าก็คือแบบคุ้นมากแล้วก็เป็นแบบดาวบู๊คนหนึ่งของวงการเหมือนกันแต่ก็ต้องรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเมื่อช่วงเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ยาวมาจนถึงเดือนกรกฎาคมนั่นเองคือเขาได้พูดต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยบอกว่า to hell and back แต่กำลังฟื้นตัวและสามารถทำงานได้นะครับเขาก็คือไม่ได้อยากจะเปิดเผยอาการแล้วก็รายละเอียดของโรคนี้มากมายนัก
โอ้แต่เท่าที่เขาพูด to hell and back ก็เหมือนแบบมาจากนรกแล้วกลับมาแล้ว ก็คงเป็นเอาหนักจริงๆนะคะ
ครับ
ไปต่อที่อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมวันนี้ก็โหดเหมือนกันสำหรับ Britney Spears ค่ะ เธอคนนี้ปล่อยหนังสือ The Woman in Me ออกมานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นความฮือฮาของโลกนี้เลย เพราะว่าเป็นหนังสือที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ อ่านชีวประวัติของเธอ แล้วก็เรื่องราวที่เคยเป็นความลับในอดีตออกมาพูดในวันนี้ ซึ่งตีพิมพ์ออกมานะคะ เกือบ 2 ปีหลังจากที่เธอได้รับการปล่อยตัว ที่ศาลเขาให้การควบคุมคือพ่อของเธอควบคุมเธอมายาวนานมาก 13 ปีอะแล้ววันนี้เธอเพิ่งเป็นอิสระ
ก็คือใช้คำว่าประมาณบงการชีวิต
ถูก
ใช่ไหม
จัดการจัดแจงทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่อง
กักขังด้วยนะ
เงิน
ใช
ทุ่ กเรื่องจริง
ซึ่งในหนังสือเรื่องนี้นะคะ The Woman in Me ก็มีประเด็นหนึ่งที่โหร้อนแรงในโลกโซเชียลมากๆเรื่องการที่เธอยุติการตั้งครรภ์กับนักร้องป๊อปสตาร์อย่างคุณจัสตินทิมเบอร์เลกนะคะทั้งคู่ออกเดทกันในช่วงปลายทศวรรษที่
ครับ
1990 แล้วก็ช่วงปี 2000 นั่นแหละ
ครับ
ก็เป็นข่าวฮือฮาตอนนั้น แล้วไม่มีใครเคยรู้ไงเรื่องนี้
ใช่ นะแล้วคุณจัสตินเขาสรุปเขาได้ออกมาตอบโต้ไหมหรือเขาก็เงียบๆไปใช่ไหม
น่าจะไม่ได้ออกมาพูดอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไปดูกันที่ป๋าเดฟกันบ้างนะฮะสำหรับคุณจอห์นนี่เดปนั่นเองนะฮะกัปตันแจ็คสเปโร่ของเรานะครับที่กลับมาร่วมงานพรมแดงอีกครั้งหนึ่งคือป๋าเดฟเนี่ยก็มีประเด็นกับอดีตคนรักอย่างแอมเบอร์เฮิร์ดขึ้นศาลคือฟ้องร้องกันมานานนะ ทางฝั่งของแอมเบอร์ก็บอกว่าโดนป๋าเดฟทำร้ายร่างกายนู่นนั่นนี่ป๋าเดฟก็บอกว่า
ค่ะ
มันเหมือนเป็น feel แบบหนังคนละม้วนนะเอางี้
ใช่
นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยฝั่งป๋าเดฟก็คือทางศาลเขาก็เหมือนแบบตัดสินให้ป๋าเดฟชนะคดีไปนะครับสำหรับป๋าเดฟนี่เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในบทบาทของพระเจ้าหลุยที่
ชนะคดีไป
15 นะครับในเรื่อง Jeanne du Barry นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ถือว่า comeback ของเขาก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าป๋าเดฟก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็งงนะเกี่ยวกับคำว่า comeback เพราะว่าเขาไม่ได้ไปไหนเลย แต่คือช่วงที่มีคดีความก็อาจจะแบบว่าอาจต้องเดินทางไปศาลบ่อยนิดนึง <laughs> นะครับ
นอกจากไปกองถ่ายแล้ว
ใช่แต่ว่าบทบาทภาพจำของเขาก็คือแจ็คสเปโร่ใช่ไหมทีนี้พอมารับบทเป็นกษัตริย์แบบนี้บางคนก็บอกว่าติดภาพกัปตันแจ็คเหมือนกันนะ
ยังไม่จบคุณผู้ชมไปต่อที่มิเชลโยเธอคนนี้โหสร้างประวัติศาสตร์เลยนะคะกับการคว้ารางวัลออสการ์ซึ่งถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดของภาพยนตร์เลยวงการฮอลลีวูดนะคะเธอคว้ามาในเดือนมีนาคมคุณผู้ชมกลายเป็นผู้หญิงเอเชียคนแรกค่ะที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมบทบาทของเธอก็เป็นเจ้าของร้านซักผ้าหยอดเหรียญชาวอเมริกันเชื้อสายจีนนะคะที่ต้องรับมือกับความวุ่นวายในครอบครัวในภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ครับ
Everything Everywhere All at Once โอ
ซือ้เจ๊
ลุยจักรวาล
สั่งลุย <laughs> ไม่ใช่ซือเจ๊สั่งลุยนั่นมัน พี่บุ๋มปนัดดาแต่ถ้าอันนี้ซือเจ๊ทะลุ
ค่ะ
multiverse
ใช่
นี่
ก็ปังจริงๆนะก็เป็นเหมือนเปิดประตูให้กับคนเอเชียด้วยเพราะก่อนหน้านี้ยังไม่เคยชนะนำหญิงมาก่อนเลย
จริง ถูกต้องถือว่าเป็นคนแรกที่กุยทาง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปีก่อนๆก็จะมีอะไรนะ Parasite ฮะอันนั้นคือกุยทางเลย
เป็นหนัง จริง
แบบรางวัลใหญ่ Best Picture ก็คือเรียกว่าช่วงนี้หนังเอเชียของเราหรือว่าซีรีส์ก็ top form เหมือนกัน
ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้ฮะยังอยู่กันที่เอเชียเหมือนกันสำหรับปี 2023 นะฮะ <laughs> ถือว่าเป็นปีอันน่าปวดหัวของ YG Entertainment นะครับซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของสี่สาว
ค่ะ
Blackpink แล้วก็ Baby Monster ด้วยนะครับคือก็มีข่าวออกมาว่าทั้ง 4 คนเนี่ยจะต่อสัญญาไหมยังงงๆกันอยู่พักใหญ่ๆแต่ก็ล่าสุดก็คือมีการเหมือนแบบต่อ ในการทำกิจกรรมของวงต่อไปก็คือแน่นอนยังมีชื่อ Blackpink อยู่แต่ถ้าในรายบุคคลอันนี้ ยังไม่ได้แบบฟันธงว่าใครจะอยู่ใครจะไปอะไรยังไงนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือนอกจากค่ายปวดหัวแล้วเนี่ยคนซื้อหุ้น YG ก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับเรียกว่าทุบขึ้นดึงขึ้นทุบลงดึงขึ้นกันสนุกสนานทีเดียวนะเวลามีข่าวแบบนี้ก็หุ้นแบบข่าวดีก็หุ้นขึ้นแบบโอ้โหกระจุยกระจายแต่พอมันมีข่าวลือว่าไอ้สี่สาวจะไม่ต่อแบบนี้ก็โดนทุบลงมาเรียกว่าแท่งแดง8เมตรก็มีมาแล้วนะฮะแต่ก็สุดท้ายนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับแฟนๆของ Blackpink ที่ว่าจะได้เห็นทั้ง4คนเนี่ยมีผลงานร่วมกันต่อไป อ่ะวันนี้ประมาณนี้นะฮะ5ข่าว top 10 ที่เราสนุกมาให้ฟังกันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่ออีก 5 ข่าวแน่นอนนะคะวันนี้หมดเวลาของ
ครับ
Pop News Daily ค่ะ เจอกับเอ็มอูได้ใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ